เรื่องราวของชายหนุ่มผู้เคยเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ เพื่อแฝงตัวอยู่ในโลกมนุษย์ และใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา ทว่าเมื่อภัยคุกคามโผล่มาอีกครั้ง เขาจึงต้องเปิดเผยพลังอสูรในตัว เพื่อปกป้องผู้คนและแสดงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง กับอนิเมะเรื่อง เคลวาเทส อสูรจอมราชัน ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Bilibili แต่ถ้าคุณไม่ค่อยมีเวลาดู คุณมาถูกทางแล้ว เพราะนี่คือช่องสปอยอนิเมะที่สรุปเนื้อหามาให้แบบกระชับ ฉับไว ก่อนจะเริ่มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ให้คนละหนึ่งทีแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในอาณาจักรเทเซีย ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเด็กสาวผมทองชื่ออลิเซีย ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับพ่อของเธอ วันหนึ่ง อลิเซียสงสัยว่าทำไมแผนที่รอบทวีปเอเชีย ถึงปกคลุมไปด้วยสีดำ พ่อของเธอจึงอธิบายว่าพื้นที่มืดมิดเหล่านั้น เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จอมราชันอสูรทั้งสี่ที่คอยปกป้องทิศทั้งสี่ของทวีป อสูรเหล่านี้แข็งแกร่งมากถึงขั้นสามารถแยกฟ้าทลายแผ่นดินได้ และได้สังหารนักสำรวจมากมายที่พยายามจะก้าวข้ามขีดจำกัดของเอเชีย ทำให้มนุษย์ไม่สามารถสำรวจโลกที่กว้างใหญ่กว่านี้ได้เลย พ่อของอลิเซียเล่าถึงตำนานโบราณว่า ผู้กล้าในหมู่ผู้กล้าจะได้รับอาวุธพิเศษจากราชาแห่งไฮเดน เพื่อโค่นล้มจอมราชันอสูรทั้งสี่ และเมื่อนั้นผู้คนก็จะได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้อย่างแท้จริง ด้วยความใฝ่ฝันอันแรงกล้าที่จะเป็นผู้กล้าและบุกเบิกโลกใบนี้ อลิเซียจึงตั้งใจว่าเมื่อโตขึ้น เธอจะเป็นผู้กล้าและจัดการจอมราชันอสูรทั้งสี่ให้ได้ ในปัจจุบัน อลิเซียได้เติบโตขึ้น และตื่นขึ้นมาในรถม้าพร้อมกับผู้กล้าอีก สิบสอง คน ที่ได้รับอาวุธในตำนาน และได้รับมอบหมายจากราชาไฮเดน ให้ไปจัดการจอมราชันอสูร ระหว่างทางพวกเขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดมากมาย แต่ด้วยความร่วมมือกัน ผู้กล้าสเตฟานและอลิเซีย ใช้พลังจากอาวุธวิเศษจัดการพวกมันได้ทั้งหมด หลังจากฝ่าดงอสูรและอสรพิษสามหัวขนาดใหญ่มาได้ พวกเขาก็มาถึงหุบเขาจันทรา ซึ่งเป็นที่อยู่ของเคลวาเทส จอมราชันอสูร ผู้ปกครองทิศใต้ของเอเชีย ภายในหุบเขาจันทรา แผ่นดินก็สั่นสะเทือน ร่างอสูรสีดำขนาดใหญ่สี่ขาของเคลวาเทส ก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับสายฟ้าที่ฟาดลงมาจากเบื้องบน แรงกดดันที่เคลวาเทสแผ่ออกมานั้นรุนแรงกว่าอสูรที่พวกเขาเคยเจอมามาก ผู้กล้าทั้ง สิบสาม คนตระหนักว่าเคลวาเทสแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ สเตฟานนำผู้กล้าเข้าโจมตี แต่ในเสี้ยววินาที สเตฟานและผู้กล้าคนอื่นๆ ก็ถูกสังหารอย่างง่ายดาย ด้วยการโจมตีจากเงาของเคลวาเทส ร่างกายของพวกเขาบิดเบี้ยวและขาดรุ่งริ่นไป อลิเซียสังเกตเห็นว่าเคลวาเทสโจมตีจากเงา และพยายามบอกเพื่อนร่วมทีมให้หลบ แต่ก็ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเคลวาเทสได้ อลิเซียใช้ความสามารถของอาวุธวิเศษหลบการโจมตีได้ และใช้ท่าไม้ตายเข้าโจมตีเขาของเคลวาเทสทำให้เคลวาเทสได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่สุดท้ายลมกระโชกรุนแรงที่เคลวาเทสสร้างขึ้น ก็ฉีกกระชากผู้กล้าที่เหลือรวมถึงอลิเซีย อลิเซียเสียใจที่ไม่สามารถทำตามความฝันที่ให้ไว้กับพ่อได้ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ หลังจากนั้นเคลวาเทสได้บุกโจมตีราชอาณาจักรไฮเดน เมืองหลวงไฮดรัส ซึ่งเป็นที่อยู่ของราชาไฮเดน เคลวาเทสต้องการตรวจสอบว่าราชาไฮเดนคือผู้อยู่เบื้องหลังการส่งผู้กล้ามาโจมตีมันหรือไม่ ชาวบ้านต่างหนีตายจ้าละวัน ทหารของราชอาณาจักรพยายามปกป้องเมือง และใช้ยุทโธปกรณ์ทุกอย่าง รวมถึงเครื่องยิงหินขนาดยักษ์ และธนูที่เคลือบด้วยแร่สีแดง ซึ่งเป็นแร่ที่ใช้สร้างอาวุธวิเศษของผู้กล้า แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเคลวาเทสได้เลย ในห้องโถงขององค์ราชา ราชาไฮเดนได้รับรายงานความเสียหาย และตระหนักว่าผู้กล้าของผู้เขาคงล้มเหลว แม้เหล่าทหารจะขอให้ราชาอพยพ แต่ราชาปฏิเสธ และตัดสินใจไปปิดเตาหลอม เพื่อไม่ให้ไฟของไฮเดนดับสูญ ไม่นานนัก เคลวาเทสก็ปรากฏตัวขึ้น และทำลายสถานที่โดยรอบ เคลวาเทสถามราชาไฮเดนว่าทำไมเผ่าพันธุ์มนุษย์ถึงต้องการชีวิตของมัน ราชาไฮเดนตอบว่า สัตว์ประหลาดอย่างมันไม่มีทางเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ ด้วยคำพูดนั้น เคลวาเทสก็สังหารราชาไฮเดน และทำลายอาณาจักรไฮเดนจนพังพินาศ เคลวาเทสตั้งใจจะกลับไปที่หุบเขาจันทรา เพื่อตั้งกองทัพอสูรขึ้นมาบุกทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด แต่ในตอนนั้น เคลวาเทสก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องดังมาจากซากปรักหักพังของปราสาท เมื่อเข้าไปหาก็พบว่าเด็กน้อยได้รอดชีวิต และมีชายคนหนึ่งที่ร่อแร่เต็มที่ ได้ขอร้องให้เคลวาเทสเลี้ยงดูเด็กน้อยผู้นี้ต่อไป เคลวาเทสปฏิเสธในตอนแรก เพราะเห็นว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอ และไม่ต่างจากแมลง แต่ชายผู้นั้นยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เด็กตัวน้อยคนนี้ไม่สามารถเลือกสถานที่และเวลาเกิดได้ และจะพิสูจน์ให้เคลวาเทสเห็นคุณค่าของตัวเองในอนาคตข้างหน้า เมื่อชายผู้นั้นสิ้นใจ เคลวาเทสจึงตัดสินใจรับเด็กทารกไปเลี้ยง เพื่อสังเกตการเติบโตของมนุษย์ มีการอธิบายเสริมเล็กน้อยว่าทวีปเอเชียประกอบด้วย ห้า เผ่าพันธุ์หลัก ซึ่งแต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีลักษณะเฉพาะและบทบาทที่แตกต่างกันไป เผ่าดอน เผ่าออร์ค เผ่าซาดา เผ่าเบน เผ่าไฮเดน บนโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ทวีปเอเชีย ถึงจะเห็นว่ายังมีพื้นที่ห่างออกไป แต่เผ่าพันธุ์ทั้งห้าก็ไม่สามารถรู้เรื่องภายนอกได้ เพราะพวกเขาถูกโอบล้อมโดยเหล่าอสูร และจอมราชันทั้งสี่ก็ได้ปิดเส้นทางทั้งสี่ทิศเอาไว้แล้ว เคลวาเทสได้นำเด็กน้อยไปยังหุบเขาจันทรา เด็กน้อยตกเป็นเป้าหมายของเหล่าอสูรอย่างง่ายดาย แต่เมื่อมีเคลวาเทสอยู่ด้วย เด็กน้อยก็ปลอดภัยจากอันตราย เคลวาเทสไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับเด็กน้อยที่ร้องไห้ไม่หยุดเพราะความหิว เขาพยายามใช้เวทมนต์เพื่อพื้นฟูพลังกายให้เด็กน้อย แต่ก็ไม่สามารถระงับความหิวได้ เคลวาเทสโยนเด็กน้อยลงไปในกองแมลงที่กินซากสิ่งสกปรก เพื่อทำความสะอาด แต่เด็กน้อยก็ยังร้องไห้ไม่หยุด เคลวาเทสรู้สึกเหนื่อยใจ และตระหนักว่าการวิจัยการเติบโตของมนุษย์นั้น ยากกว่าที่คิด แต่เขาจะไม่มีทางผิดคำพูด เมื่อตั้งใจจะรับเด็กน้อยผู้นี้เข้ามาดูแลแล้วหรือ เพื่อดูแลเด็กน้อยคนนี้ เคลวาเทสได้กลับไปหาซากศพของผู้กล้าณทีนพลานนอกเมืองหลวง และได้ชุบชีวิตอลิเซียขึ้นมา อลิเซียฟื้นขึ้นมาจากความตาย และตกใจเมื่อเห็นเคลวาเทส เคลวาเทสบอกว่าอาวุธและเพื่อนของเธอถูกทิ้งไปแล้ว และเธอถูกคืนชีพขึ้นมา เพราะดูเหมือนจะมีประโยชน์ ร่างกายของอลิเซียมีโลหิตของอสูรไหลเวียนทำให้เธอเป็นซากศพเดินได้ ที่ต้องพึ่งพาพลังของเคลวาเทส เธอไม่สามารถขัดคำสั่งของเคลวาเทสได้เลย เคลวาเทสสั่งให้อลิเซียเอานมออกมาให้เด็กทารก แต่อลิเซียไม่มีนม เพราะเธอยังเป็นสาวบริสุทธิ์ อลิเซียรู้สึกอับอาย และขอให้เคลวาเทสฆ่าเธอทิ้งไป แต่เคลวาเทสปฏิเสธเพราะเธอไม่สามารถตายได้ ตราบใดที่ยังมีโลหิตของอสูรอยู่ในตัว เด็กทารกร้องไห้เพราะหิว อลิเซียถามว่าทำไมเคลวาเทสถึงพาเด็กทารกมาที่นี่ เคลวาเทสบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องรู้ และต้องการให้เด็กทารกคนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในฐานะมนุษย์ โดยต้องการให้อลิเซียช่วยดูแล อลิเซียไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็ก แต่บอกว่าถ้าไม่มีนมก็ต้องหาแม่นม ซึ่งต้องใช้เงินจ้าง หรือแลกเปลี่ยนด้วยหินเวทมนต์สีแดงที่อยู่ในหุบเขาจันทรา เคลวาเทสตัดสินใจออกเดินทางไปหาแม่นม อลิเซียตกใจ และบอกว่าไม่มีใครจ้างแม่นมในสภาพอสูรแบบนี้ได้ เพราะอสูรตัวเล็กๆโผล่ไปในเมืองก็วุ่นวายแล้ว ถ้าเคลวาเทสไปในร่างใหญ่ก็คงหาแม่นมไม่ได้ เธอจึงเสนอว่าจะไปเอง แต่เคลวาเทสไม่ยอมปล่อยให้อลิเซียไปกับเด็กเพียงแค่สองคน เพราะกลัวว่าจะตายเพราะอสูรระหว่างทาง เคลวาเทสเข้าใจเหตุผล และใช้มนต์เปลี่ยนรูปร่างเป็นเด็กหนุ่มมนุษย์ ร่างนี้เป็นร่างของมนุษย์ที่อยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้าย ความสามารถนี้ของเคลวาเทสสร้างความตกใจให้อลิเซียมาก เคลวาเทสบอกว่าเขาคือผู้ใช้แชโดว์ซึ่งแชโดว์สามารถลอกเลียนแบบสิ่งต่างๆ ได้ เคลวาเทสตั้งชื่อตัวเองว่าเคน และเด็กทารกชื่อลูน่า จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังเมืองมนุษย์ ระหว่างทางอลิเซียนั้นก็ไม่ต่างจากทาสของเคน เธอรับผิดชอบในการดูแลลูน่าเสียส่วนใหญ่ แต่ทุกการกระทำถูกเคนดุด่าเป็นประจำ จนอลิเซียหงุดหงิดที่จอมราชันอสูรจุกจิก เคนสั่งให้อลิเซียไปล้างตัวและซักผ้าอ้อม ระหว่างนั้นอลิเซียต้องตกใจหนัก เพราะพระหอตัวของลูน่านั้นมีตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์ไฮเดนประทับอยู่ ซึ่งคนที่จะมีสิ่งนี้ได้จำเป็นต้องมีสายเลือดของราชวงศ์เท่านั้น เธอสงสัยว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของราชาไฮเดนหรือไม่ ในขณะที่ราชอาณาจักรไฮเดนที่ถูกทำลายแล้ว ชายคนหนึ่งเข้ามาในอาณาจักรที่พังทลาย และเริ่มตามหาราชาและบุตรของราชาที่รอดชีวิต บนหุบเขา กองทหารของเผ่าดอนนำโดยแม่ทัพโดเรเวล สังเกตการอาณาจักรไฮเดนที่ถูกทำลาย โดเรเวลบอกว่าพื้นที่นี้ว่างเปล่าแล้ว และสิ่งที่ต้องชิงมาคือกรรมวิธีลับในการถลุงแร่มนต์เวทมนต์ของราชวงศ์ไฮเดน โดเรเวลสั่งให้ลูกน้องชื่อเมนา ตามหาราชาและสายเลือดที่ยังมีชีวิตอยู่ และจับเป็นเท่านั้น อลิเซียต่อว่าเคนอย่างหนักที่อยู่ๆก็ลักพาตัวคนของราชวงศ์มาเช่นนี้ แต่เคนยืนยันว่าเขาไม่ได้ลักพาตัวเด็กคนนี้มา แต่กลับกันเขาถูกฝากฝังให้เลี้ยงมาต่างหาก เคนบอกว่าเขาได้ทำลายอาณาจักรไฮเดนไปแล้ว และเด็กคนนี้ถูกพบใต้ซากปรักหักพังของปราสาท และมีสายเลือดของราชา อลิเซียยิ่งเป็นกังวลเข้าไปใหญ่ เพราะเมื่อราชาคนเก่าได้ตายไป ทุกคนจะออกตามหาเด็กคนนี้ที่มีสิทธิ์สืบทอดบัลลังก์ของไฮเดน เพราะเป็นสมาชิกของราชวงศ์ที่สามารถรู้ทักษะถลุงแร่หลอมอาวุธวิเศษขึ้นมาได้ เคนรู้สึกสนใจเรื่องเหล่านี้ไม่น้อย วิธีการสร้างอาวุธวิเศษที่พวกเจ้าใช้อย่างนั้นหรือ เคนตระหนักว่าเหตุผลที่เขาพาเด็กคนนี้มาด้วยอาจจะเป็นเพราะชะตาต้องกัน
เขาตั้งใจจะทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นราชาของไฮเดนคนต่อไป และจะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง เพื่อคอยตรวจสอบความเป็นไปของมนุษย์ อลิเซียตระหนักได้ถึงความอันตรายที่ออกมาจากตัวของเคน แล้วรู้ตัวว่าตัวเองได้พูดสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องออกไปแล้ว เธออยากจะสังหารเคนเสียตรงนี้เลย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันต่อ เพื่อตามหาแม่นมอีกครั้ง อลิเซียรู้สึกสิ้นหวังที่สถานการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิม เธอตระหนักว่าภารกิจสุดท้ายของเธอในฐานะผู้กล้า คือการหยุดยั้งเคนไม่ให้ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด ขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง เคนก็ถูกโจรพวกหนึ่งดักฟาดหัวอย่างแรง จนล้มลงจมกองเลือด อลิเซียตกใจที่ราชันอสูรต้องมาพลาดท่าเพราะเรื่องแบบนี้ ไม่นานอลิเซียก็ถูกสับท้ายทอยจนสลบลงไปอีกคน อลิเซียที่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสภาพที่ถูกจับขึ้นรถม้าและขังไว้ในกรง เคนปรากฏตัวขึ้น และบอกอลิเซียว่าพวกเขาถูกจับตัวแล้ว ซึ่งบ่งบอกว่าการผจญภัยที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น